ร้านพูลลูนยางแตกนะคะ นี่เลยนะคะล้อเพิ่ง turn มาเมื่อกี้นะคะ ราคาถูกๆนะคะ ราคาเอาไปทั้งแม็กทั้งยางนะคะ ราคาอยู่ที่ 5,900 บาทนะคะล้อไม่ซ่อมไม่ดุ้งนะคะนี่ค่ะเอาไปพร้อมใช้ได้เลยนะคะ 5,900 บาทเท่านั้นนะคะ มี 2 ชุดนะคะ ใส่รถ5รู114 เป็นกระบะนะคะ นี่ค่ะ ชุดนี้ Maxwell N5 RS นะคะล้องานหนุ่มเม้งนะคะออฟลึกๆนะคะ ยางปี 20 ค่ะ 265 40 18 4 เส้นนะคะล้อกว้าง 10.54 วงนะคะ ชุดนี้นะคะ เอาไปราคาอยู่ที่ 5,900 บาทเท่านั้นเลยค่ะ นี่เลยนะคะ ดอกยางนะคะล้อเงาเงานะคะ เงากิฟเลยนะคะ ล้อเงากิฟเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ เอาไปราคาอยู่ที่ 5,900 บาทนะคะ 5,900 บาทค่ะนะคะ แล้วก็ชุดนี้ค่ะ Max CE 28 นะคะ อันนี้ก็ล้อสวยๆเหมือนกันเลยนะคะ นี่ค่ะล้อกว้าง 9.5 หน้ากว้าง 9.5 หลังกว้าง 10.5 นะคะ ชุดนี้นะคะ นี่เลยค่ะล้อสวยๆทุกวงอย่างนี้เลยนะคะ ยาง 2 3 5 4 40 18 คู่หลัง 2 6 5 3 5 18 ค่ะ นี่เลยค่ะ ดอกยางนะคะ มีเข้ามา 2 ชุดเมื่อกี้เลยนะคะ ราคาเพียง 5,900 บาทค่ะนะคะ ใครมีล้อเดิมอยากจะมา turn หรือว่ามีล้อแต่งอยากจะมา turn นะคะ turn ล้อนะคะ ราคาก็จะลดลงอีก ราคาก็จะถูกลงอีกนะคะ จาก 5,900 ลูกค้า turn ล้อนะคะ จะเหลืออยู่ แล้วแต่ล้อที่ลูกค้าเอามา turn นะคะ ก็จะลดลงอีกจะถูกลงอีกค่ะ นี่เลยนะคะ สนใจนะคะ ร้านพูลูนยางแตกนะคะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ 0951199659 นะคะ หรือว่า add ไลน์ได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ 0951199659 นะคะ add ด้วยเบอร์โทรนะคะ ร้านอยู่ลำลูกกาคลอง7ค่ะ จังหวัดปทุมธานีค่ะ ใครอยากจะมาดูมาชมของที่หน้าร้านนะคะ เข้า Google แล้วก็พิมพ์ว่าร้านพูนลูนยางแตกนะคะ GPS มาถึงหน้าร้านเลยนะคะ ต่างจังหวัดนะคะ มีบริการส่งขนส่งทั่วไทยนะคะ มีค่าส่งแล้วก็ไม่มีปลายทางนะคะ นี่เลยค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ